Kondo-san.
การเตรียมงานฉลองปีใหม่ได้เริ่มขึ้นในพระราชวัง ห้องโถงและทางเดินถูกตกแต่งทั้งหมด และทุกอย่างก็พร้อมสำหรับค่ำคืนที่แสนวิเศษ
นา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 
เจ้าชายกำลังร่าเริงอย่างที่สุด เพราะเขาชอบการฉลองปีใหม่มาก
วันดีเจ้าหญิงของฉัน วันนี้สดใสมากเลยใช่ไหม
เห็นท่านมีความสุข ฉันก็มีความสุข
ไม่สุขได้ยังไง มันเป็นวันที่ฉันชอบที่สุดเลยนี่นา
ท่านชอบอะไรในวันปีใหม่ที่สุดเหรอ
หิมะตก ผู้คนมารวมกัน อ่า ทุกคนมีความสุขและเต็มไปด้วยความหวัง
โอ้หวัดดีโรซา
สวัสดีเจ้าชาย ทำไมท่านออกมาตากลมหนาวล่ะ ง่ายจะตาย ของขวัญใช่ไหมล่ะ
แน่นอนค่ะ ใครบ้างไม่ชอบของขวัญกันน่ะ
ฉันบอกพระราชาไปแล้วว่าอยากได้ของขวัญราคาห้าร้อยเหรียญทองน่ะ
แต่ราคาของของขวัญมันไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญคือมันมาจากหัวใจ
ใช่ใช่แน่ละเธออาจอยากได้กวีเป็นของขวัญ ฉันอยากได้ทอง
พูดถึงของขวัญนะโรซ่า ฉันอยากให้คุณช่วยหน่อย
ช่วยอะไรไม่ทราบ
เจ้าหญิงพาโรซ่าไปที่โรงนา
อ้าวมาที่นี่ทำไมเนี่ย
นี่เป็นของขวัญสำหรับเด็กในอาณาจักรนะสิ
แล้ว
มันมีเยอะแยะเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยคงต้องขนหลายรอบ ต่อให้ใส่รถม้าก็เถอะ คุณมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมล่ะ
อืม นี่ น้ำยาลดขนาด และก็น้ำยาขยายขนาด บอกให้ทหารหยดสีฟ้าเมื่อขนย้ายมัน และสีแดงเมื่อส่งมอบของ
คุณเยี่ยมมาก ขอบคุณนะโรซ่า
บอกพระราชาด้วย <laughs> ฉันพูดจริงนะ
ได้ฉันจะบอกให้
เออนี่อีกเรื่องหนึ่ง เตือนเขาว่าห้ามใช้น้ำยาพร้อมกันนะ
ทำไมเหรอ
อืม ไม่แน่ใจ แต่รับประกันได้ว่าออกมาไม่สวยแน่
ซินเดอเรลล่าให้น้ำยาทั้งสองกับทหารบอกวิธีใช้ให้กับพวกเขาจากนั้นนำน้ำยาที่เหลือไปกับเธอด้วย
ฮะเฮ้ยเฮ้ยซินเดอเรลล่า
ไงพ่อฟูมีอะไรเหรอ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรองั้นไปกันเลย เจ้าหญิงและโพฟูเข้าไปในครัวได้กลิ่นของอบเชยซึ่งหอมน่ากินมากๆ
แป้งอบเชยเสร็จแล้วส่วนไส้อยู่ทางนั้น เชฟโพฟูพร้อมให้บริการคุณผู้หญิง
แป้งนุ่มมากส่วนไส้ก็ดูยอดเยี่ยมและลูกอมหลากสีสันพวกมันดูน่าอร่อยจริงๆเลยนะ
งั้นก็มาเริ่มกันเถอะนะแล้วเข้า
เจ้าชายจะชอบของขวัญชิ้นนี้ฉันจะทำบ้านคุกกี้อบเชยแสนสวยให้กับเขา
อืมฉันจะขอลองชิมบ้างได้หรือเปล่า
ถ้าเราทำใหญ่พอก็ได้เลยบางทีทำบ้านสองชั้นน่าจะดีกว่าเนอะ เจ้าหญิงและโพฟู ทำตัวบ้านขนมให้เสร็จซะก่อนพวกเขาถึงกับตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ขนาดจิ๋ว บ้านที่พวกเขาทำดูน่าอร่อยอย่างเหลือเชื่อ บ้านของเราเสร็จแล้วล่ะ
โอ้มันดูน่ากินมากเลยฉันอยากกินหน้าต่างทั้งหมดเลยล่ะ
<laughs> มาเถอะเรามีงานให้ทำอีกเยอะเลย เมื่อเจ้าหญิงและโพฟูออกจากครัวเพื่อไปช่วยเตรียมงานต่อ เซราที่แอบฟังอยู่ตอนแรกก็ออกมา พวกเขาทำบ้านคุกกี้ให้เจ้าชายฉันจะอบเค้กที่ยอดเยี่ยมให้ดูบ้าง แต่ฉันไม่รู้วิธีอบขนมเค้กนี่นา อืม อาจจะมีสูตรอาหารอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ในที่สุดเซราก็พบสูตรอาหารและเธอใส่ส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะลงไปในแป้ง รวมไปถึงน้ำยาย่อและขยายขนาดด้วย นี่มันสูตรอาหารอะไรกันเนี่ย แป้งย่อส่วนและขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ในที่สุดเซราก็ทำเค้กที่สวยงามได้อย่างที่ต้องการ ในคืนนั้นทุกคนมารวมตัวที่โต๊ะเพื่อร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ เจ้าชายมีความสุขมาก เจ้าชายจะเป็นเกียรติมากถ้าท่านรับของขวัญจากฉันนะคะ
เราไม่ควรเปิดของขวัญก่อนเที่ยงคืนนี่
ของขวัญของฉันรอนานแบบนั้นไม่ได้นำเข้ามาเลย ทหารสองคนนำเค้กของเซราเข้ามามันดูดีทีเดียว
ขอบคุณเซรามันดูน่าอร่อยมากฉันอยากชิมดูสักชิ้นน่ะ
ขณะที่เจ้าชายจะตัดเค้ก เค้กก็พองขึ้นมาเหมือนบอลลูน และในที่สุดก็ระเบิดแล้วก็กระจายไปทั่วห้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตัวฉันหด
เซราขยายตัวเจ้าชายหดเล็กลงโต๊ะอาหารใหญ่ขึ้นและเก้าอี้ก็หดด้วย คนในราชวังครึ่งหนึ่งตัวเล็กจิ๋วอีกครึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
โรซ่าทำอะไรหน่อยเถอะ
น้ำยาจะหมดฤทธิ์ในตอนเช้า โชคร้ายจริงๆที่ฉันทำอะไรไม่ได้เซราลูกทำอะไรลงไปเนี่ย
ฮะ ฉันยังไม่ได้กินของหวานสักคำเลยด้วยซ้ำ
ของหวาน ใช่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ซินเดอเรลล่านำบ้านคุกกี้ของเธอออกมา เจ้าชายนี่เป็นของขวัญจากฉัน
ว้าวมันอัศจรรย์มาก แต่มันไม่มีค่าเลยถ้าเธอไม่อยู่กับฉันนะนะ
ฉันจะไปกับท่าน ซินเดอเรลล่าเทน้ำยาย่อส่วนที่เหลือบนตัวเองและโพฟู สุขสันต์ปีใหม่เจ้าชาย
สุขสันต์ปีใหม่เจ้าหญิงของฉัน
แต่ทำไม ทำไมฉันน่าจะหดไปด้วยนะ หมาป่ามุ่งหน้ากลับบ้านของเขาพร้อมตะกร้าที่เขาแทบแบกไม่ไหว
โอบโอ้ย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 เฮ้ยมันหนักจังเลย <laughs> แต่ก็คุ้มที่จะแบกกันนะเอ้ย
ถึงแม้ว่าตะกร้าจะหนักอย่างเหลือเชื่อแต่ว่าเขาก็มีความสุขมากๆ
ในที่สุดฉันจะได้มีวันปีใหม่ที่ดีที่สุดแล้ว
หมาป่ากลับถึงบ้านแล้วเริ่มเปิดตะกร้าทีละใบทีละใบ
โอ้พระเจ้าดูอาหารทั้งหมดนี่สิมันฝรั่งบดของโปรดของฉัน ของฉันหมดเลยละอ่าฉันจะกินได้หมดคนเดียวเลย <laughs>
แต่คืนนั้นหมาป่าไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่คิด
สวัสดี
น้องนายเป็นใครเนี่ยฮะ
ชื่อฉันคืออดีต
ชื่ออะไรของนายกันล่ะเนี่ยฮะ
อาหารทั้งหมดนี้มาจากไหนนายขโมยมาฮะ
ขโมยเหรอไม่ใช่นะฉันแค่ยืมมาเฉยๆนะฉันจะกินทุกอย่างให้หมดจานแล้วส่งมันคืนไปซะโดยพื้นฐานแล้วฉันช่วยเขาอยู่นะรู้ไหมทำความสะอาดจานไงล่ะ
ดูเหมือนนายทำลายวันปีใหม่ของคนอื่นนะเนี่ยนะ
อ่าวันปีใหม่ก็แค่วันธรรมดาน่ะ เออเดี๋ยวเขาก็ทำใจได้
นายทำใจได้หรือเปล่าล่ะ
ทำใจอะไร
รถไฟของนาย
รถไฟอะไร
มาสิฉันอยากพานายไปที่ที่หนึ่งอะ
แต่เออฉันกำลังจะกินเนี่ยอ๋อโอ้โห โอ้ หมาป่านั่นน่ารักจังเลย
นายจำเขาได้หรือเปล่า
เออ ฉันนี่ ฉัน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 น่ารักมากเลยนายไม่คิดงั้นเหรอ
ดูสิดูให้ดีๆ
แม่ฉันซื้อรถไฟให้นี่ปูนปูนกระฉึกกระฉักปูนปูน
จากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ฉันออกจากห้องไปแค่เดี๋ยวเดียว และฉันก็ไม่เห็นรถไฟปูนปูนอีกเลยล่ะ มันหายไป
ฉันอยากให้นายคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเห็นไปไม่อย่างนั้นมันจะสายเกินไป
ถ้าฉันไม่คิดอาจจะสายเกินไปก็ได้มันมีความหมายด้วยเหรอเฮ้ยไม่มีใครพูดอะไรเลยตอนฉันหยิบทุกอย่างมา
หมาป่ายังคงเปิดตะกร้าอย่างกระตือรือร้นแต่เขาไม่สามารถสลัดสิ่งที่ได้เห็นทิ้งไป
ยังไงก็ช่างอืมของขวัญ ไม่มีอะไรจะหยุดฉันตอนนี้ได้หรอกของฉันทั้งหมดลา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 
แต่เป็นอีกครั้งที่หมาป่าไม่ได้อยู่คนเดียว
หวัดดีฮะอดีตอีกเหรอนั่นนายใช่ไหมฉันไม่ใช่อดีตแต่เป็นปัจจุบันต่างหาก นายเป็นหมาป่าที่หล่อมากเลยนะดูซะถ้านายกินอาหารทั้งหมดนี่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างรู้ไหมเออฉันจะไม่หิวอีกต่อไป มันสิฉันจะพานายไปที่หนึ่ง แต่ฉันไม่อยากไปเนี่ยเออเออ เออ เออที่นี่ที่ไหนอะ บ้านของสไตลิสต์พวกเธอไม่เห็นเรา ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ
พี่จ๋าอย่าร้องไห้ ของตกแต่งกับอาหารหายไปหมดเลยเราจะทำยังไงกันดีเรายังมีถั่วอยู่เราก่อกองไฟเล่นเกมและกินถั่วได้ แล้วของขวัญจะทำยังไง อืม เราวาดภาพสวยๆให้กันก็ได้นี่
เฮ้นี่นายวาดรูปให้ฉันได้ไหมล่ะฮะไม่ ก็ได้งั้นก็ไม่ต้องวาด ถ้านายกินอาหารหมดจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ฉันฉันไม่รู้ ฉันเดาว่ามันคงจะน่าเบื่อละมั้งแต่ฉันก็จะอิ่มท้องนะ นายคิดว่ามันจะคุ้มค่าเหรอไม่งั้นจะสายเกินไปนะ งั้นพวกเขาจะสนุกกันมากเลยใช่ไหม
หมาป่าอารมณ์เสียนิดหน่อยแต่ก็ยังเปิดตะกร้าพวกนั้นต่อไป
ของขวัญฉันจะสนุกจากการแกะของขวัญของฉัน โอ้โหดีหมาป่า นายมาทำอะไรที่นี่เหรอตาเฒ่า ฉันคืออนาคต อนาคตของนาย ดูเหมือนว่านายกับฉันยังมีอนาคตอยู่นี่นะ ใช่เรามีแต่โชคร้ายที่เราอยู่ลำพังจริงเหรอ นายดูที่ตะกร้าสิเออแอบดูสินะ ดูสิว่ามีอะไรเขียนอยู่บนนั้น สไตลิสต์อัจฉริยะนักกีฬาหมาป่าโอ้หมาป่าฉันเน่ มาเถอะมีอย่างอื่นที่ฉันอยากให้นายเห็นอีกว้าวอ๋ออ๋อเราเราอยู่ที่ไหนเนี่ยอ่ะฉัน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 จะตกแล้ว ใจเย็นๆนะนายไม่ตกไปหรอกก็ได้ก็ได้ ดูนั่นนั่นคือไร่ในอนาคตงานเลี้ยงฉลองวันปีใหม่อีกครั้งพวกเขากำลังเขาดาว
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า สี
สี่
่
พวกเขาดูมีความสุขมากเขามีความสุขสนุกด้วยกัน ดีจังเลยแล้วนายอยู่ไหน ฉันไม่อยู่ด้วยเหรอ ดูสิ เงียบสักทีมีตาแก่อยู่ในบ้านนี้วันปีใหม่เออ ฉันอยากจะนอนไม่ต้องแวะมาชวนฉันไปร่วมด้วยนะกลับกันเถอะ
หมาป่าอดรู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาเพิ่งเห็นมาไม่ได้
ถ้างั้นฉันจะเป็นหมาป่าแก่ขี้เหงาขี้บ่นแล้วก็น่าเบื่อเหรอแล้วฉันตอนนี้ฉันควรทำยังไงดีล่ะ <laughs>
เอาอาหารไปคืนเขาสิ
เอาของขวัญไปคืนเขาด้วย แล้วก็ไปร่วมฉลองกับเขา เออแล้วไม่คิดว่าเขาจะโกรธฉันเหรอ
เขาต้องโกรธแน่
ต้องโมโหมากด้วยหรืออาจไม่พูดกับนายเลยแหมที่พูดได้ช่วยได้มากเลยนะ
แต่เขาเป็นเพื่อนนายฉันมั่นใจว่าเขาจะให้อภัยฮะ
เขาจะอภัยให้ฉันใช่ไหม ถ้างั้นฉันควรเอาทั้งหมดนี่ไปคืนเฮ้ยรอเดี๋ยวก่อนสิฉันมีความคิดดีๆดิ ช่วยฉันทีนะ
หมาป่าเอาของออกจากตะกร้าโดยที่อดีตปัจจุบันและอนาคตยืนมองด้วยความสับสน
ฉันบอกว่าให้ช่วยหน่อยไง
ด้วยความช่วยเหลือของผีปีใหม่ทั้งสามตัว หมาป่าตกแต่งบ้านและต้นไม้อย่างสวยงามและจัดโต๊ะอาหารอย่างยอดเยี่ยม เขาวางของขวัญไว้ใต้ต้นไม้ด้วย
อย่าเพิ่งลืมตานะเดี๋ยวก่อน
ก็ได้หมาป่าฉันไม่ได้มอง
เอาละตอนนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
งั้นลืมตาเลย
หมาป่านายจัดเองหมดเลยเหรอ
ใช่ฉันอยากให้เธอประหลาดใจน่ะ
เออเพื่อนรักของฉันนี่มันยอดเยี่ยมมากเลย
งานเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านฉันเองเย่
ฮ่า นายน่ารักที่สุดเลย
หมาป่ายอมรับความผิดที่ทำและมีวันปีใหม่ที่แสนวิเศษกับเพื่อนของเขา